สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวแบกของผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้แบกผมมา rank เอ่อดิวิชั่นสองแล้วนะครับผมโมเมนซาร่าครับร่างนี้ผมอัพได้ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับผมเป็นร่าง best player ครับซาร่าร่างนี้ก็ซื้อมาไม่รู้กี่บาทนะแต่ผมมีมาจากภาคที่แล้วนะครับประมาณ เจ็ดแปดแสนหรือไม่ก็ล้านหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผมก็ ส่วนวิธีการอัพนะครับผมก็ ซาร่าตัวนี้ไม่ต้องอัพค่าสนิทโค้ชนะครับไม่ต้องอัพเพิ่มความสนิทของโค้ชเลยนะครับไปอัพ stat ให้หมดนะครับอัพยังไงก็ได้นะครับให้ค่าพลังซาร่าอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วซาร่าก็จะ มีพลังรวมเป็น หนึ่งร้อย นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมีสกิล Finish Shot นะครับ Double Touch Cut Behind and Turn Long Range Curler นะครับ Chip Shot Control นะครับ Long Range Shooting Rising Shot ครับ Outside Curler นะครับโอ้โห Penalty นะครับแล้วก็ Gamesmanship นะครับก็เป็นการเรียกฟาวล์ด้วยนะครับยิงจุดโทษก็ได้สไลด์ก้อยก็ได้นะครับยิงแรงๆคมๆก็ได้นะครับ แล้วก็ยิงปั่นโค้งๆก็โหดนะครับสำหรับซาร่าร่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกด rank กันนะครับผม โอเคผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ดิวิชั่นสองนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะตั้งแต่ขึ้นมานี่ผมแบบ โอ้หัวร้อนไปหลายเกมเลยนะครับชนะ ต้องชนะรวดนะครับแพ้ได้ไม่เกินสองเกมนะครับโอ้โห คือต้องชนะแปดเกมอะโคตรตึงนะครับผมเจอกับดิวิชั่นสามนะเมื่อกี้นี้นะครับผม โมเมนซาร่าครับโอ้โหไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะแต่ก็เล่นได้นะครับ ดูทีมเขาสิ <laughs> ดูแค่นี้พอนะแผนเครื่องบินนะครับ <laughs> มาครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าโมเมนซาร่านะครับจะโหดขนาดไหนนะครับผมก็ จะรีวิวเอ็มบัปเป้แล้วก็ตัวอื่นๆให้ดูกันอีกนะครับผมบอกเลยว่าสองตัวนี้ผมขาดไม่ได้เลยนะจริงๆคนอื่นชอบเล่นเมสซี่แต่ผมแม่ง ชอบเล่นซาร่า
Well, there is a point in every campaign of startling clarity.
มากกว่านะผมรู้สึกว่ามันไวกว่านะ ครับแต่เรื่องปั่นอาจจะสู้เมสซี่ไม่ได้นะครับแต่ ว่า
Gone is any margin of error,
เรื่องความเร็วหา ช่องนี่ผมยกให้เขาเลยนะครับ
and we are faced with absolutes. Anything but a win, and it is all over.
โมเมน ซาร่านะ ครับ
Those are the cold, hard facts.
มาครับผมเริ่ม เกมครับ
One of the great amphitheatres of the game.
ฝั่งเขาได้ เริ่มเคลียร์ก่อน ครับ
You are welcome to it,
ไหล กาดโยนยาวมา ให้กุลิตค
and indeed to one of the grandest fixtures.
รับมงขึ้นหลังไปก่อนครับผม ประตูผมใช้เป็นจานโอบักครับพลัง เก้าสิบแปด
If you're just joining us, we are already underway.
เลยนะ มีสไตล์ quick counter ด้วยนะครับผมอัพไม่ยากนะ
Frank Rijkaard can really make his presence felt.
มาที่เอ็มบัป เป้ครับ
A superb defender who became a, an iconic midfield anchorman.
รอจังหวะนี้คาร์ลอสนะ ครับ ผมผมบอกเลยครับ ตั้งแต่ขึ้น rank ดิวิชั่นสองมานี่ตึงๆทั้งนั้นเลย
Score a remarkably good strike rate, actually.
ผมจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งอ่ะ อยู่แล้วนะครับคือแบบขาด
Very true. Just another level of his expertise, Peter, but his reading of the game,
แค่ตาเดียวผมไป แพ้โอ้โห เสียดาย จะจัดเลยนะ
for me, is masterful.
แต่มาครับคาฟู นี่นะผมโหดูหลังๆคนจะบังคับกองหลังแน่นแล้วเห็นไหม เจอ กองหลังเริ่มเป็นงานเริ่มเล่นยากครับ
De Bruyne back in possession and ready to go again.
มาจังหวะ นี้มาเทอุตัดบอลไปได้ครับเน็ตเวดถ่ายมาแล้วกิกส์เออไม่ใช่ครับให้เป็นเน็ตอ่ากุลิตครับขออภัยด้วยครับผม
Gullit. Salah.
มาแล้วเมสซี่เออไม่ใช่ซาร่านะครับเออโมเมนต์ซาร่ามาจังหวะนี้
Chance to break.
double touch สวยแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ
There is the breakthrough.
ผมไม่รู้ว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือโมฮัมเหม็ดซาร่าอะไรก็
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
ไม่รู้นะครับโมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดแนว แต่ว่าเขาเป็นเดอะ
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
แบกของทีมผมนะครับ โคตรเก่งนะ โคตรชอบความเร็วของเขานะครับ
It screamed goal all the way.
วีร่าครับอ่าจ่ายมาติดคาร์ลอสครับผมจ่ายมาโอ้โห
Parma didn't expect this, that's for sure.
ไม่ผ่านเน เวตครับกุลิต
What can they do now?
อินเนซ่ากุลิตกุลิตจ่ายมาเน็ตเวตลูกนี้โดนแล้วครับผมโอ้โหแต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนครับ
Gullit. And the assistant referee rightly gives him offside.
เนี่ยเกือบโดนครับ แล้วก็เรื่องการบังคับ กองหลังหรือเกมรับนะครับถ้าใครอยากให้ผมสอนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับแต่ว่า
Vieira.
ผมขอรีวิวซาร่าก่อนนะครับโอ้โหโหดจัดๆนะตัวนี้
Mateus.
แต่บอลได้ครับเวร่า จังหวะ นี้โดนเขาสวนกลับมาครับกุลิต
And here's Gullit.
เออร์วิน วิเอล่าวิเอล่าโดนกระแทกไป แล้วจังหวะสวยครับเว
Metz applying the press here, a high press.
ร่า แต่มาให้ที่ซาร่าโอ้ ยสไลด์โหดจังวะ
Yeah, we see this so often these days, but it does demand an awful lot of work rate and, of course, the discipline, because
โอ้มาเทอุสครับโดนตัด บอลไปครับโอ้ โห สไลด์โคตรเถื่อนนะครับ แล้วมาเทอุ สโดนจัด
it has to be with everyone. It can't be with one or two.
สกัดมา ได้ครับ กุลิต
If that starts happening here,
กุลิตมาให้เอ็มปา เป้ครับ
it'll just fall away.
เอ็มปาเป้แทง ช่องมาโอ้โหโรนัล
Yeah, there are so much of them, but of course the returns can be terrific.
โด ไกลไป หน่อยครับ มันวิ่งไม่ทันครับโรนัลโด จังหวะนี้ ครับเฟลเลอร์
Albert Ferrer.
โอ้โหมาเทอุสอ่าจังหวะตักส้นมาติดครับแต่ว่าโหเก็บไม่ได้จริงๆนี่โอ้โหแรงตั้งแต่ดิวิชั่นสี่ขึ้นมานี่ก็
Promising, but the final ball is just not quite right.
ตึงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน กุลิตครับ จ่ายมาให้เดอะบอย
And it's De Bruyne. And here's Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโนโรนัลโดซาร่าปั่นลูกนี้โอ้โหเป็นไงครับ ซาร่าแม่งหาช่องโคตร
Oh, what a wonderful stop!
ดีครับแต่ว่า ลูก ปั่นลูกยิงก็
Well, it's less Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
ต้องเน้นหน่อย แล้วกันนะครับผมถ้า ไม่ได้แบบเข้าข้อจริงๆก็ จะต้อง
Danger is cut out.
ใช้โอกาสนิดหนึ่งนะครับใช้หลายครั้งเกินนะ
And the counter is on.
กุลิตครับสวยครับแล้วโมเมนต์ซาร่า มาอีกแล้วซาร่ายิงด้วยขวาดูบ้างครับโอ้โห
Interesting ball. Great build-up.
เบายังกระโตด ครับนู่คาซิยาสบอก
It all deserved a better ending.
มึงยิงหรือมึงโตด
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
เนี่ย เข้า มือแบบโคตรนิ่มแนว สำหรับครับอันเดสอินเนสตาครับให้มาที่มาเทอุส มาเทอุสวิเอล่าครับมาเทอุสขึ้นมาที่กุลิตวิเอล่าวิเอ
Now it's Gullit.
ระจะดีดมา
Okay, less said about that pass, the better.
ให้เนสอินเนสตานะครับแต่ว่าโดนตัดบอลมาได้แล้วเราจะสวนกลับบ้านครับ
Gullit. And they can counter here.
จังหวะจ่าย
And that interception.
จะให้ซาร่าครับ แต่ว่าจบครึ่งเวลาแรกไปก่อน
The first half is done. So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments.
ครับโอ้ ก็ขึ้นนำหนึ่ง ต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงของโมเมดซาร่า
It ultimately produced just one goal.
ที่ ใช้ skill double touch นะครับหลบมาแล้วปั่นโค้งนะครับผมแต่บอลไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่แต่ว่าก็ชนเสาในเข้า
A more than decent game up to now. Some first half thoughts? Well, I think there's plenty to be pleased about with that first half display in terms of the score and, and overall approach.
นะครับ เป็น หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผมไม่เซตอะไรทั้งนั้นครับ ผม ทีมชุดนี้มันแจ่มอยู่แล้วนะครับ ผมก็จัดไปครับ
Substitution on the field. And they have the lead in a tight old Game. Half time,
Coming on the
กว่าจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมผมต้องเล่นแพ้อีก
one nil.
กี่ตาอุ้ย
The action has already resumed here.
จังหวะจาน สไลด์น่ากลัวเปิดปุ่ม
Metz going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
ใบแดงนะอาจารย์ จังหวะเดอะบอยครับ
They don't have to overcommit,
โอ้โหจานโดนเสียบอีกแล้ว
but they can place more emphasis on stretching their advantage
กุลิตโอ้โหไร้กาด ตัดบอลไป
without necessarily neglecting things defensively.
มาดินี่ครับ จากคิน่ามาอิเนสตาไร้กาดโอ้โหจังหวะนี้บอลมันเข้าทางเราครับ
Got past that, sloppy. De Bruyne,
มัน
pull it.
ตัดหลังไปแล้วมาเข้าทางครับผม โรนัลโดหรอจังหวะนี้วิ่งอีกแล้วซา
Looking to break out here. Oh, super ball.
ร่าโอ้โหกำลังจะได้ปั่นแต่ว่ายังไงซาร่า ไอ้ห่าเอ้ยซา
Parma can breathe again, just.
ร่า โอ้ไป ทำอย่างนั้นทำไมลูก
You know, it was an intervention that had to be made.
ลูกบอลอยู่ใกล้ๆไปสไลด์เฉยแล้วโอ้ โหจังหวะเมื่อ
Serious trouble lay in store.
กี้นี้ ไปเอาหาซะแล้วอ่ะ หมาผมยังได้อยู่กุลิตคริสเตียโนโรนัลโดครับจ่ายโอ้โหปันซาร่าจัดๆนะแต่ว่า
Cristiano Ronaldo.
ก็โดนตัดบอลไปครับ มาแล้วเออร์วินมาแล้วเออร์วินจ๋าชุดโกโกวา
The attendance for this match was
ที่หนูอยากได้ไม่ใช่นะครับ
Yeah.
seventy-two thousand three hundred
เนเอ่อเนเวดครับ
Your impression so far, Jim? Well, Peter, if they're attempting to see out the game with such a, a narrow advantage, there's room for trouble.
จังหวะของ ซา ร่าผมเป็นไงนะมันค่อนข้างที่จะ วิ่งหาช่องดีนะแล้วก็ เร็วนะครับผมนี่ครับ
Um, I just think they're sending out the wrong message.
จังหวะนี้ซาร่า มันจะไป เองครับ
This could
แล้วซาร่าไปชมมาซาร่าหักเข้าซ้ายจะได้ยิงก็ไม่ได้ยิงแล้วหักเข้าขวาลูกนี้โอ้โห
backfire.
แม่ซาร่ามันครองบอลดีจัดครับมันเร็วนะครับซาร่าตัวนี้
Vieira
ก็ต้องบอกนะว่ามันโหดนะครับผมผมไม่ใช้เมสซี่เลยอะผมมีเมสซี่ตั้งสองสามร่างนะครับ
fiddles it through.
สองสามตัวเลยอะ
Time and again they are repelled.
ไม่ใช่สองสองสามตัวนะครับมีทั้งเบสมีทั้งไอคอนนะครับแต่ผมรู้สึกว่าซาร่าแม่งเก่งกว่านะ
Played out towards the right wing.
สำหรับผมนะครับมันแข็งด้วยแล้วมันก็ตัวใหญ่ดีนะครับ
Iniesta.
ใหญ่กว่าเมสซี่อ่ะเออนะแค่นั้นแหละ
Brilliantly cut out.
มาผมกุลิตครับ
Parma are definitely going about this the right way.
จากขึ้นหน้ามา
This is a really front-footed approach.
เอ่อเดอะบอยโอ้โห เดอะบอย
You know, the interest value in this game might just take off from here.
วิเคนบอเออร์ ครับ เข้าเร็วมาจังหวะนี้ เวียไล่ไปตัดมาได้ แล้วยังไม่ได้บอลมา จังหวะโดนโอ้โห
He's in!
เรียบร้อย
He's had a hit!
เรียบร้อยเลยครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเมื่อกี้ห่าวเลยเพราะว่าตอนนี้แม่งที่ผมอ่านอยู่มันประมาณตีห้าห้าสิบแล้วอ่ะเออ
Themselves an equaliser! Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
เช้าแล้วอ่ะผมยังไม่ได้ นอนเลยนะครับ
A very tasty combination.
วีล่าครับสวยครับผมคาฟู
That has certainly made things interesting.
ซาร่าพลิกมา เดอะบอยแทงมาซา
Parma surely know by now they've put so much work into this.
ร่าลูกนี้ ได้ควบแล้ว skill หลอกมาโยกสวยแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหติดเซฟแล้วเอ็มบัปเป้ซ้ำไปก็เรียบร้อยครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับพลิกกลับมา
He scores!
นำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหซาร่าแม่ง
And they're back in front!
หลอกหลังหักอะครับผม
Sharpness, swiftness, opportunism, a poacher's finish.
สับขาหลอกแบบ ดิจิตอล ดิจิตอลนะครับสับแบบดิจิตอลโอ้โหเกินปุย
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
มุย แล้วจังหวะนี้ครับเบเคนบาวเออร์ มาแล้วครับ จังหวะ
Metz go into the lead.
สวนกลับของเราอีกครั้งหนึ่งครับตัด บอลมาได้
Yeah, it's been their hard work that has got them this lead, but I just wonder whether they can keep it up.
ซาร่า โอ้ ซาร่าพยายามจะ เล่นซา ร่าให้คาฟู คาฟูจ่ายคืนซาร่าโอ้โหไปจ่ายเบอร์บอย
This may take a toll now.
ทำไมเนี่ย
Oh, that's a fine interception.
บ้าเอ้ยจ่ายผิดตัวนะ ครับ
They may end up with some regret with this tactic,
แล้วโดนสวน กลับมาจังหวะนี้อย่านะ ถ้าโดนนี่ชิบหายเลย
but you have to admire their commitment to goals.
นะ ยังไงครับโอ้โห ยังโฉบมาได้ครับมาดินี่ เบเคน บอลเลอร์โอ้โหติดบล็อกครับ
Well seen, saw that coming. Not too much more here than seeing out time, and time is very nearly seen out.
มาให้ คาฟู คา ฟูจ่ายขึ้นมาติดอีกแล้วครับ โมเมนต์ซา ร่า ซา ร่ากระชากมาลูกนี้
There will be one minute Oh, and he's broken the line here.
ซาร่าเลี้ยงกินแดงขึ้นมาแล้วซาร่าจะกระชากไปโอ้โหอาจารย์ เฮ้ยปกติ โคนามิมันไม่เป่า
And that will be the final act.
จบนี่ครึ่งสนาม อะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
อะไรวะโหซา ร่าผมกำลังจะได้แจ้งเกิดลูกสุดท้ายเลยทุกคนดูดิ
Just one between them. And notably, neither side incurred a booking today, and that doesn't happen very often these days.
โห อะไร วะ แบบ นี้ก็โหโอกาสยิงของผมทั้งนั้นเลยอ่ะหกครั้งนะครับแม่งติดเซฟไปสี่นะ
Your final thoughts, Jim? Yeah, they had a game plan which was about hammering away at central positions, and it paid off.
ทุกคน ฝั่งเขามีโอกาสยิงครั้งเดียวเป็น ประตูเลยนะครับ ครองบอลเท่า กัน ครับโอ้โห
For me, they were persistent and ruthless.
มีฝั่งเขาฟาวนะครับมีล้ำหน้านะครับผมฟรี คิกของเรามีครั้งหนึ่งนะครับ
So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for.
ก็ต้องบอกเลยนะว่า
Good evening to you.
ซาร่าผมก็เดอะแบกอีกเช่นเคยนะจังหวะนี้ปั่นจะหลอกหลบอย่างสวยแล้วปั่นชึ่งสองเสาครับโอ้โห เอาเรื่องจัดๆครับชิงลูกนี้สวยงามพระรามแปดครับ ดูจังหวะชิงทีนึงโอ้โหซาร่าปั่นมิดเรียบร้อยครับ อ่าชิงแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม จังหวะโอ้โหซาร่าได้ยิงหลายลูกมากนะครับแต่ว่าก็ติดเซฟหมดนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโมเมนต์ซาร่าร่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะวิธีการอัพผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าไม่ต้องอัพอ่า สไตล์เกี่ยวกับโค้ชเลยนะครับค่าความสนิทโค้ชไม่ต้องอัพเลยนะครับเพจ team play นะครับให้ไปอัพที่ stat stat นะครับ stat stat <laughs> ให้ไปอัพ stat นะครับให้พลังเริ่มต้น ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวใส่ทีมมันจะ boost อีกนะครับก็จะเป็นร้อยพอดีนะครับแต่ว่า ค่าทีมต้องเก้าสิบเก้าขึ้นนะครับซาร่าตัวนี้นะครับถึงจะ boost ร้อยนะครับผมโอ้จังหวะนี้สับขาหลอกแล้วปั่นลูกนี้เสียดายนะเข้าลูกตั้งแต่แรกก็สวยไปแล้วนะแต่ยังดีที่เอ็มบัปเป้ได้ซ้ำครับก็ เรียบร้อยไปครับ แมตช์นี้นะครับผมเป็นแมตช์ที่ผมเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ตกชั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เลื่อนชั้นด้วยนะครับเป็นแมตช์ที่ เออผมการันตีว่าผมจะได้อยู่ดิวิชั่นสองต่อนะครับก็กด skip ไปเลยแล้วกันนะ ตัวสีชมพูข้างล่างเนี่ยที่เขียนว่า skip remaining นะครับเคลมนะครับผมก็ skip ไปเลยครับก็รีแต้มครับโอ้โหมีโอกาสอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็คือต้องชนะ เขาเรียกว่าอะไรแปดครั้งเจ็ดครั้งขึ้นไปนะครับใช่วะนะ